ผลการจับสลากฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะแข่งขันกันที่เยอรมันในช่วงกลางปีหน้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก็มีกลุ่มที่เรียกเสียงฮือฮาได้อยู่เหมือนกัน แต่สำหรับขวัญใจคนไทยอย่างอังกฤษเนี่ยถือว่าน่าพอใจทีเดียวนะครับ เมื่ออยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับสโลวีเนีย เดนมาร์ก และก็เซอร์เบีย ซึ่งถูกมองว่าไม่ใช่งานที่ยากอะไรนักนะครับในการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป หลังการจับสลากเนี่ยทีมของแกเรธ เซาเกตถูกดันขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะคว้าแชมป์ไปครองโดยเบียดมากับฝรั่งเศสชนิดที่ว่าหากเป็นการวิ่งเนี่ยต้องตัดสินกันด้วยภาพช้าเลย โดยมีเยอรมัน สเปน โปรตุเกส เบลเยียม อิตาลี แล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยตามมานะครับ โปรแกรมของสิงโตคำรามจะลงเล่นเกมเปิดสนามกับเซอร์เบียในวันที่ สิบหก มิถุนายน ตามด้วยการเจอกับเดนมาร์กนะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน และปิดท้ายด้วยการเจอสโลวีเนียในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ด้วยศักยภาพของอังกฤษเนี่ยไม่เพียงถูกมองว่าจะเข้ารอบต่อไปได้ แต่ว่าไม่น่าจะพลาดการเป็นแชมป์กลุ่มด้วย ทางเดอะซันสื่อเจ้าดังของอังกฤษเนี่ยมีการคาดการณ์และวิเคราะห์เส้นทางของอังกฤษว่าจะเป็นยังไงในเส้นทางการล่าแชมป์ยุโรปครั้งแรกของทีมในการแข่งขันปีหน้านะครับ ในสถานการณ์ที่ทีมคว้าแชมป์กลุ่มมาครองเนี่ยคู่แข่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเป็นทีมอันดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับจากกลุ่ม D E หรือ F ซึ่งมีการคาดว่าจะเป็นออสเตรีย สาธารณรัฐเช็กหรือว่าสโลวาเกีย หากผ่านรอบนี้ไปได้เนี่ยเกมรอบก่อนรองชนะเลิศจะเข้าไปเจอกับอิตาลีซึ่งเป็นแชมป์เก่านะครับแล้วก็เป็นคู่ปรับที่เอาชนะพวกเขาในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้ว โดยในกลุ่มของอัสซูรี่เนี่ยอาจจะเป็นสเปนหรือว่าโครเอเชียอีกสองทีมแกร่งที่ถูกยกให้เป็นกลุ่มที่แข็งที่สุดก็ได้นะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศทีมของแกเรธ เซาเกตเนี่ยมีโอกาสได้แก้แค้นฝรั่งเศสนะครับที่เอาชนะพวกเขาในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งถูกมองว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แกร่งที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนรอบชิงชนะเลิศเนี่ยอาจจะเป็นเยอรมันสเปนหรือว่าโปรตุเกสก็ได้ อีกเส้นทางหนึ่งหากทีมจบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับในวงเล็บที่ว่าคงไม่แย่ถึงขนาดหล่นไปเป็นอันดับ สาม แล้วก็ต้องลุ้นอันดับ สาม ที่ดีที่สุด สี่จากหก ทีมนะครับนั่นทำให้การก้าวไปคว้าแชมป์ของทีมเนี่ยมีเส้นทางที่ยากลำบากมากกว่าเดิมนะครับในฐานะรองแชมป์กลุ่ม C เนี่ยพวกเขาจะต้องเจอกับทีมแชมป์กลุ่ม A ซึ่งมีเยอรมันเจ้าภาพ สกอตแลนด์ ฮังการี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยซึ่งคาดว่าคู่ปรับตลอดกาลของพวกเขาอย่างอินซีเล็กเนี่ยจะเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม ซึ่งหากชนะได้เนี่ยการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่แข่งของพวกเขาก็อาจจะเป็นสเปนนะครับ ส่วนในรอบตัดเชือกเนี่ยก็เป็นโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อเข้าสู่เกมชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ สอง ติดต่อกัน เส้นทางนี้หากไปถึงเกมชิงถ้วยอาจจะได้เจอกับฝรั่งเศสที่เบอร์ลินนะครับ ก็รอติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไปตามคำทำนายหรือเปล่านะครับ